ในทีแรก
สวัสดีครับ
และพลอยไม่ได้มีความสัมพันธ์
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกมที่ชื่อว่า westbound
หรือสนิทกันสักเท่าไหร่นัก แต่พอก๊อฟกลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
ซึ่ง
หลังจากไปสอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัย
วันนี้ผมจะมาสอนเล่น ซึ่ง
ทำให้ก๊อฟมีโอกาสเจอกับพลอยบ่อยมากขึ้น
มันจะมีหลายสายที่ต้องเล่น
และทั้งสองก็เป็นเพื่อนที่สนิทกัน
ผมแนะนำนะผู้เล่นใหม่อ่ะ คน
มีโอกาสได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆจึงทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบที่ไม่ควรจะเกิด
เราเล่น เห็นปุ่มด้านขวาไหมที่ผมกดอยู่ อันนี้คือปุ่มถ้าเรากดเนี่ย พอเราเข้าไปโจรจะยิงเราไม่ได้นะครับ
อาจจะด้วยเพราะก๊อตเป็นคนที่หน้าตาดี และพลอยเองก็เป็นเด็กผู้หญิงที่มีนิสัยน่ารัก
เราต้องเลือกเป็นโหมด spawn ในโหมดแฝงเขาภาษาไทยเป็นอย่างนั้นนะ
จนทำให้ ที่เริ่มความสัมพันธ์
โอ้ย แป๊บนึงนะครับ
แบบพิศวาสเชิงชู้สาวขึ้นก่อน
ก็คือโหมดเขาเรียกว่าโหมด
คนดี
แรก
ชาวบ้าน
ก๊อตเริ่มจะ
ใช่ใช่
ชาวบ้านจะไม่โดนฆ่า
คุยกับพลอยมากขึ้น
โจรจะยิงชาวบ้านไป
งั้นพ่อเลื อกขุดเหมืองไปที่เกรด
ยิงกรวด
สาวอยู่บ้าง
เคลลิสใช่ไหม
ใช่เกรลิสมันคือเมืองล่าสัตว์ครับ
และดูจะสนิทกับพี่ชายแท้ๆของตัวเองอีก
เมืองล่าสัตว์เมืองหากิน
ใช่ใช่
เรียกว่า ใครอยากเล่นสายปลอดภัยเล่นยาวๆก็คือเลือกเป็น
ชวนคุยกับใครสักคน
โหมด ล่าสัตว์ขุดเหมือง
อาจจะมาตามจีบอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มเป็นโหมดของประชาชนก็คือสีเขียว
ทำให้พี่ชายที่ห่วงและหวงน้องสาว
อ่ะ
ตัดสินใจที่จะบอกไปตรงๆพลอย
แล้วผมจะมาบอก สิ่งที่ ผู้เล่นใหม่สำหรับ
และบอกว่าไม่ได้อยาก
สายนี้ต้องเล่น นั่นก็คือ
สาว
ผมจะสอนไปซื้อไอ้ เขาเรียกว่าที่ขุดเหมืองใช่ไหม
ถึงแม้จะได้ฟังอย่างนั้น
อืม
อ่ะจะมีสองสายให้คุณเลือก ถ้าคุณจะเป็น ผู้บริสุทธิ์นะ
ที่ทะเลาะกันไป
ก็คือสายแรกสายล่าสัตว์หาเงิน
จนในที่สุด พลอย
สายที่สอง
ว่าก๊อฟกำลัง
สายขุดเหมือง
เขา จึงทำ
ถ้าขุดเหมืองเนี่ย
พี่น้องจะเป็น
จะได้เงินเยอะกว่าล่าสัตว์เพราะว่า
ทำให้เขาตัดสินใจไปหาก๊อฟ
โอกาสที่จะขุดได้เพชรอ่ะ
คุยกันให้รู้เรื่อง
มัน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่า
เป็นน้องมนุษย์
ก็มีโอกาสได้อะ
เราจะคุยกับกันแบบนี้ไม่ได้
คือล่าสัตว์อ่ะ มันจะได้
เนื้อ
พี่ชาย
เนื้อมีราคาเวลาขายดีกว่า
จึงเริ่มหมดสนทนาทันที ที่ได้เจอกับพี่กับน้องของตัวเอง
แต่ผมแนะนำนะถ้าจะเล่นอ่ะเล่นสายล่าสัตว์ดีกว่า
แล้วหนูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ทาย
อยู่คนละเมืองแน่เลย
ใช่พ่อเข้าไปอยู่เมือ
แล้วยิงกันตอนไหน
ง อะไรก็ไม่รู้
อืม
พลอยเดินมา
ไปยิงโจร
ก็ตอบไปว่า
ถ้างั้นเดี๋ยว
เรื่องเดียว
ตัดภาพไปตอนที่ผมไปหาพ่อเลยแล้วกัน
กัน มีอาการเหมือนคนกำลังมีความรักอยู่หรือเปล่า
ต่อไปนะ มาเมืองนี้เลย ซึ่งเมืองนี้นะครับ
น้อยลง
จะเป็นเมืองกลาง
ทำให้พี่ชายของพลอยหายสงสัย
ซึ่ง มันจะอยู่ตรงนี้
และเลิกสนใจเรื่องของผู้ชาย
แล้วเสร็จปุ๊บ
แต่เรื่อง
เมืองเนี่ย
มันไม่ได้แย่อย่างนั้นครับ
ถ้า สายพีเขาจะมานะ ก็จะมีโจรปล้นธนาคารนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะปล้นให้ดู
มากขึ้น
นะ 3 2 1 ไป มา ไม่ต้องเอาเงินหรอก ไม่มีคนตายครับ
ใจความจริงที่โรงเรียนกัน
พอปล้นปุ๊บ ทุกคนสังเกตครับว่า อะไรมันต่างไป
อืม
ไว้แล้ว
อาชีพเราครับตรง
การเรียน ก็เลยทำให้พลอยมีอาการ
ขวาล่างครับ
อ่า
เห็นไหมที่มันจะเป็นข้อความสีแดงๆครับ
ซึมอย่างเห็นได้ชัด และพี่ชายของพลอย
นั่นแหละครับ
พ่อกับ
นี่แหละ
พลอยกัน
คือถ้าเราเป็นโจรใช่ไหมครับ
พลอย
เราจะไม่สามารถมาเมืองมนุษย์ได้
ตัวเอง เองรู้สึก
เมืองคนบริสุทธิ์ได้
นั้น เลยตัดสินใจที่จะบอกพ่อกับแม่
แต่ว่า ถ้าคุณโดนไล่นะครับ
เป็นเรื่องขึ้นมา
แล้วเขายังยิงไม่โดนนะครับสมมติ
กัน
อันนี้พ่อผมใช่ไหม
พ่อน้อง
สมมติผมโดนไล่ยิงนะ
แม่และ ตัวเองต้องกิน
แต่ว่า
เพราะ มหาวิทยาลัย
กำลังยิงอยู่เลยพ่อพันอยู่เลย
เทอม ห้ามเล่น
ม้าแตก ม้าพ่อแตก
ซึ่ง
การทำงาน
ถ้าเราไปโจรเราก็จะโดนอย่างนี้ครับ
เพิ่ม พ่อกับแม่พลอยดู
ใช่
แต่
ด้วย ทางน้องฟอสเอง
ว่า ต่อไปนะครับสายนายอำเภอ
ก็โดนจับได้และถูกกันตัว
สายนายอำเภอนะครับ ซึ่ง สายนายอำเภอเนี่ย คือ
ทำให้แอนเองก็เป็น
ต้อง PVP บ่อยมาก ซึ่งแบบ ถ้าเรามีของแล้วเราโดนฆ่าของก็จะหายทันที ใช่ไหมพ่อ
ใช่
แม่
เดี๋ยวผมลองไปยิงโจรให้ดู
ไว้ แล้ว มีแต่ตัวไว้ ทำ ได้
ขโมยเงินดิ
ด้วย
เดี๋ยวดิไปด้วยไปด้วย สมมติว่าพ่อผมเป็นโจรนะครับ
ขึ้น จึงทำให้ฟัง
พอแล้วไม่ได้แล้ว
เขา จริงๆ
ซึ่ง
แล้ว
เกมนี้นะครับถ้าเราไปข้างหน้านะครับ เฮ้ย
ทันที รวมถึงพี่ชายคนที่เล่าให้ผมฟังด้วย
ยืดก่อนยืดก่อน
มาก
อืม
น้อง
ซึ่งเกมนี้นะครับ
เขามีอาการที่นิ่ง
ถ้าเราอยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่ว่าถ้าเราอยู่ข้างหลังนะ
เสมอมา
จะเห็นปุ่มที่เป็นรูปค้อนเอ้ย
นั้น
เอ้าทำไงอ่ะ
กดค้อน
พ่อและแม่
ค้อนค้างอ่ะ เจอโจรละ ซึ่งเกมนี้มันขโมยตังค์ได้ถ้าเราอ้อมไปข้างหลังแล้วเรากดรูปค้อนนะ
ทำข้าวของลูกนี้
สมมติอย่างนี้ แต่ว่า
แม่ของพลอย
ถ้าเป็นคนเนี่ยอย่างเช่น
ขึ้น ที่พลอยบอกว่าจะขึ้นไปนอน
สมมติอย่างเงี้ย เขาได้
ขึ้นไป
ใช่ไหม อย่างเงี้ย เร็วเลย
พ่อ
ยังไงวะ
ล่าง ก็ยังคงนั่งดูทีวีอยู่
อายุค่ะ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ผมก็จะโดนเขาไล่แล้ว
ไม่ปลอดภัย
ซึ่งการที่เราไปขโมยเงินชาวบ้าน แล้วเขาจับเราได้แล้วก็จะถูกอยู่ในคุก
ความรักครั้งแรกก็ไม่สมหวัง เธอผูกคอตาย
10 20หรือ19วินี่แหละ
นี้
แต่ว่า
เบอร์ดี้แคปเจอร์คลิปข้อมูลของตนเอง
ถ้าคุณจะเล่นสายโจรเดี๋ยวผมจะพาไปดู
ว่าพฤติกรรมเหล่านี้เพียงแค่รักพลอยตลอดไป
มาครับ ซึ่ง ถ้าคุณอยากเป็นสายโจรน่ะ
และไม่สร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัวทั้งสอง
คุณต้องเลือกอันนี้ครับ
สีแดงสปอนเอาลออยู่ฝั่งเอาลอ
แดง อ่ะข้างขวานะครับอย่าลืมอย่าลืม
เมืองอ่ะเมืองไหนชื่อ
เมื
บ้าง
องแรกนะครับที่
ร้องไห้ของพลอย
โจรเขาจะมาปล้นเมืองกลางนะ
ในยามที่ทุกคนต้องการจะหลับพัก
เมืองกลาง
ที่เขาจะนิยมเกิดที่สุด
ผ่อน
ทัมเบิลวีดทัมเบิลวีดอะไรเนี่ย
คือ ไม่ใช่อันนั้นว่า
อ้าวอันไหนอ่ะ
ได้ยินใช่ไหม
ทัมเบิลวีดอะครับมันจะมีโจรปล้น
แม่ของพลอยห้าม
อืม
ซึ่งจุดที่จะปล้นง่ายที่สุด
สามีตัวเองด้วยเสียงสั่น
ที่โจรควรไปเกิดก็คือ
ความเจ็บปวดจากการเสียลูกสาวไป
ฟอร์ดอาร์เธอร์
อืมไปฟอร์ดอาร์เธอร์
บวกกับการที่ได้รับรู้ว่าวิญญาณของลูกกำลังทุกข์ทรมาน
เมืองนี้เราเคยมาถล่มแล้วเราชนะนี่หว่าใช่ไหม
ตัว
ไม่รู้จำไม่ได้
เปลี่ยนชุดให้มันเข้ากับโจรก่อน มา
ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอ
ไม่ต้องหรอกก็ไม่ต้อง เปลี่ยนคนเดียว
แต่ทุกที
มีกระสุนก่อน
ได้ยินเสียงของแม่ของพลอย เหตุผลที่
ชุดหล่อเท่หล่อเท่
พลอยได้
ส่วนข้อดีของโจรน่ะ
เขาเปิดร้อง
ก็คือ ไม่มีอะไรเลย
ใจ
นอกจากที่
ที่บอกว่าพลอยเข้าสิงแม่หญิง
ทำไมนี่แต่งตัวเหมือนเราเลยวะ
หนีเอา
ซึ่งการเป็นโจรน่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่า โจรน่ะคนเล่นเยอะนะ ดู
ที่รู้มาจาก
นายอำเภอก็เยอะเหมือนกันแต่ว่า
อย่าง
ถ้าคุณจะเล่นสายโจรน่ะแนะนำทำให้กระเป๋าคุณโล่งก่อนนะ เพราะว่าถ้าในนั้นน่ะคุณมีเพชรหรือมีอะไรเนี่ย คุณจะ ของจะหายถ้าคุณโดนฆ่า
ย้ายออกจาก
มา เอาผมขี่ม้าไป เมือง
มีนายอำเภออยู่ตรงนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่หลังภูเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนนะ
มันจ้องพวกเราอยู่ ที่มันโผล่ เห็นเห็นนั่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 น นั่นนั่นนั่นเห็นไหม ข้างหน้าเดิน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 
นี่เหรอ
ข้างหลังภูเขา ระวังไปกันระวัง ซุ่มพวกเราอยู่
เหรอเตรียมระเบิดแล้วก็
นั่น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 ใช่เหรอวะ
ได้นั้น
อ๋อไม่ใช่กวาง
นั่น
โอ้ย
ก็มีนายอำเภอเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมีคนปล้นธนาคารไปแจมไปแจม
ไป อยากยิงเลย
แม่ที่ไทย
เฮ้ย กระเป๋าต้องโล่งนะเป็นโจร
พร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้น
เดี๋ยวปืนอ่ะผมจะไปแนะนำทีหลังแล้วกัน จะไป วางมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ให้พ่อและ
ออกจากม้าป่ะ
และก็เดินจากไป
วิ่งไปข้างหน้าเลยวิ่งไปข้างหน้าเลย
ทันที ก็เห็นครอบครัว
ระวังนะ
พ่อ และเป็นครอบครัว
โอเคจุดระเบิดเลย อย่าเพิ่งไป นี่ นี่ เอาเข้าไป เฮ้ยคุณคือใครคะเนี่ย ใคร ครับ ครับเอาไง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  เอาไง เอาไง เอาไงโจรไม่มีคำว่าโลกสวยเอ้ย
พ่อโวยวายเสียงดัง พี่ชายและแม่
เข้าไปเอาเงินเลยพ่อหาแล้ว
ขึ้นไปดูที่หน้าต่างก็เห็นว่าพ่อกำลังเขวี้ยงข้าวของใส่ก๊อต
ได้ผลแล้วมันได้แค่40 พ่อ
ลูกพี่ลูกน้องของเขา
หนีหนี
พ่อพ่อ ใจเย็นๆ พ่อใจเย็นก่อน
รอว่ะ จะตัดผ้าไปเมืองใหม่แล้วมาครับ
พี่ชายเองก่อนจะมาที่บ้านของพลอย
จุดต่อไปที่ผมจะไปบอกนะ ที่ผมไปเล่นกับเพื่อนมาในคอม
ไปเพราะเชื่อว่าจะได้เจอกันอีกครั้ง
จุดนั้นนั่น คือ
ซึ่งการฆ่าตัวตายของก๊อตนั้น
ค่ายลูกแก้วสีแดง
ก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของแม่พลอย
ในภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
จึงทำให้เธอขวัญเสียเป็นอย่าง มาก
Red Rock Cap อะไรแคมแคม
และครอบครัวของพลอยเอง
มาเข้าไปเลย
เรดล็อกแคมป์
ก๊อต
ไป
แม้จะเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกัน
เข้าไปเลย
ก็ได้แตกต่าง
ซึ่งเมืองนี้เนี่ย
สิ้นเชิง
เลือกเป็นโจรหรือว่าเป็นอะไร
แม้แต่จะเรียกกู้ภัยให้มาเอาศพของก๊อตออกไป
โจร
ไม่ได้
สปาว
พลอยก็ยังไม่ให้พ่อและแม่ของพลอยเข้ามาในบ้าน อยากเห็นตัวเองก็ต้องรอ
แต่
ซึ่ง
เวลา
เมืองนี้นะ ถ้าเราโดนหนามตรงนี้เนี่ย
ตัวของ อยู่
จึง จึง
แม้แต่จะปรากฏ วันนี้
จึง
พี่ชายของพลอยจะ
เห็นไหมหน้าจอแดงเลย เพราะมันเลือดลดด้วย
น้ำ
เพราะอะไร
โดนดังบ้าง
เพราะว่า
ได้ยินเสียงผู้หญิง
ค่ายอ่ะมันมีหนามระวังหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆก็ไม่มีหรอก
แต่ก็ตื่นไม่ได้ นี้
แต่ว่า
มี
เมืองนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ
ที่นั่น
ผมจะแนะนำนะ คนที่เกิด เสียงปืนดังจัง
เพื่อพี่น้องเรา
ซึ่ง ในเมืองนี้ เวลาออกไปเนี่ย ออกไปให้ถึงแบบ
แถมในฐานะที่น้องก๊อตอีกด้วย
ตรงประมาณนี้ที่เราอยู่ สามารถยิงก็ได้ครับ อันนี้คือพื้นที่ปลอดภัย
อีกทั้งยังต้องทนทุกข์ทรมานอีกด้วย
มาครับ อย่างนี้เราก็สามารถยิงก็ได้แล้วครับถ้าออกจากเมืองนะ
เลยยังยืนอยู่ที่วัดเสมอ
ตอนนี้ผมใช้ sniper นะครับ ปืนลาก
นี้
พ่อพาใครไปนั่งด้วย
ไม่รู้
ฆ่ามันเอง โอ้ย
แล้ว
เออ
ว่ามันคือเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
ดีมากก็
แย่
เขาจริงๆรับรู้ได้
ฆ่ามันเลยไม่ใช่พวกเราฆ่าให้หมด
เขา
อ่า
และถ้าคุณผู้ฟังจะแสดงความคิดเห็นอย่างไร
จริงๆอ่ะ การเป็นโจรมันก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ
ยังไงก็ขอให้ให้เกียรติคนตา
ยกเว้น
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
การเป็นโจรไม่ดีนะ ทำไมแหลกๆวะ อ่ะเมืองต่อไปที่เราจะไปคือเมืองข้างหน้าขวา
นี่อีกอ่ะ
ขวา เมืองโจรนั่นน่ะเห็นไหมภูเขาอ่ะ นั่นน่ะขาวๆอ่ะพ่อ
อ๋อเราไปเกิดแล้วเรารีวิวไปแล้ว
ไอ้อันนั้นเป็นเมืองใหม่เมืองที่สร้างจากเอง
หมามาแล้ว
ไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวยิงเอง แม่น ไหนว่าหมา
วิ่งไม่ทันเรา
แน่ใจนะ อยากเจอหมีว่ะ ให้มันนานวะตัดภาพเลยดีกว่าเราแข่งการตัดต่อ ในที่สุดถึงสักที โอ้โห ถ้าเป็นเมืองที่เล็กจริงๆเลย
นี่คือเมืองโจรเหรอ
นี่คือเมืองโจร
เมืองโจรงั้นเราก็ยิงคนได้ใช่ไหม
ไม่รู้สินะ
นี่ ไม่สามารถยิงได้
ใช่ อยู่ใน safe zone นะพ่อรู้จักไหม
อืม
นี่แหละครับเมืองที่คน มักจะมาเกิด
ผ่านมา เราทุกคนต้องยอมรับ
ดักยิงสัตว์ประหลาดดีกว่า
ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หนักหน่วงพอสมควรเลยครับ
แต่ยิงวีนอมเนี่ย หมาเขาต้องเบ
ความสำคัญของการเปิด
อะไร เดี๋ยวอะไร
คนใกล้ตัวมากขึ้น
ไม่สามารถยิงได้
และพอเราผ่าน
เห็นคนในเมืองแล้วอยากยิง
ก็จะคนเดียว
ใช่
เล็งเล็งเล็ง
ได้ ผมเองก็เป็นคนหนึ่ง
ล็อกเป้าหมาย
ทนเก็บกดไม่ไหว อยากจะออกไปเที่ยวซะเหลือเกิน
เราไปรีวิวปืนกันไหม
และเมื่อ
รีวิวที่นี่เลยอ่ะ
sniper หนูรีวิวเลยพ่อยิงกินได้
อ่ะครับ
ครั้งนี้
ปืนอ่ะ ถ้าคุณเกิดมานะเอารับปืนไหนวะ นี่ ถ้าคุณเกิดมานะ
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ
คุณจะได้รับปืนลูกโม่ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน
ในช่วงต้นเดือน
นี่
ที่เริ่มเปิดให้เดินทางและออกไปท่องเที่ยวได้ ผมก็เลือก
คนที่อยู่นั้นคือโจรหรือว่าในอำเภอ
เลย
เป็นนายอำเภอทั้งหมดเลย
<laughs> โดนหัวไปแล้ว
ที่ยอดฮิตของไทยครับ
เออ
ก็เป็นจังหวัด สวยงาม วัฒนธรรมที่หลากหลาย ที่ที่ผมเลือกไปนั้น ก็คือสถานที่เดิมที่อยู่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน
โอเคครับ
แล้ว ผมก็มา
ซึ่งปืนแรกที่เราจะได้มาเนี่ย ของที่เราจะได้มานะ นี่คือปืนแรกครับ มันคือปืนลูกโม่นะ
เกิดพิษเศรษฐกิจที่มันไม่
ลักษณะการยิงน่ะได้ดูเลย
เลยทำให้เกสต์เฮาส์ที่ผม
มันบรรจุได้6 นัดดูนะ
จน
เดี๋ยวไหม
หมดที่ก็ตาม
ไปดักยิงมันเดี๋ยว
ผมเลยจำเป็นจะต้องหาที่พักใหม่ครับ
มาไม่ได้
และพอผมไปคนเดียว
เย้ตกแล้วขาแตก
ที่พักกับเกสเฮาส์ราคาถูก
เฮ้ยลงไปทับปาก
จึงเป็นตัวเลือกของผมเป็นอันดับแรกๆมากกว่าพวกรีสอร์ท
มาไม่ได้ลูก
หรือโรงแรมทั่วๆไป ที่มีราคาค่อนข้างสูงกว่างบที่ผมตั้งเอาไว้
อยู่นิ่งๆนะพ่อ
และผมก็บังเอิญไปเจอกับเกสเฮาส์ที่หนึ่งครับ
อยากโดนฆ่าว่ะ
เป็นที่เชียงรายซึ่งราคาไม่แรงมาก และเหมาะที่จะเปิดนั่ง
ไหนอะมาเราอะ
ต้อนรับการกลับมาสู่การท่องเที่ยวอีกครั้ง
ตัวนี้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่
พักในทันทีนะครับ
เราจะไป
พยายามที่จะลองหาดู
เมือง
ยิงคน
ใน
อ่ะ
มันใช่
คุณ พ่อเห็นสี่เหลี่ยมบนจอผมไหม
เปิดใหม่จริง
อืม
นี่คือการขโมยเงิน
ๆผมเลยโทรไปหาที่เกสเฮาส์นั้น
แบบต้นแบบ
เนี่ยเราขึ้นมาบนนี้ดักยิงพวกมัน
จัดการจองห้องพักไปหนึ่งห้อง
มันยืนเดา
ซึ่งห้องพักที่นี่
เดาทาง
ไม่ได้มีห้องว่างเท่าไหร่อยู่
ว่า ใคร
นี่
โทรไป
ผมใช้ลูกซองเลย
ที่พักก็เหลือเพียงห้องสุดท้ายแล้ว
มันยืนยิง
ไม่ใช้ทั้งสาม
ถ้าอยู่ซื้อปืนอย่างเงี้ยโดนเสร็จหมดแล้ว
เราถึงจะทำความ
ซื้อปืนอย่างเงี้ยเสร็จหมดแล้ว
และไม่ควรมีที่ไหนดีนะครับ
โยนระเบิดไปเลยได้ไหมพ่อ
ได้ยินแล้วผมก็รู้สึกลังเลเล็กน้อย
แบบจัดๆเต็มๆยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว
ฝ่ายหนึ่ง
เอาละเอาละเอาละ
ครับ เพื่อจะได้ไม่ติด
พ่อหนูฟันโจรตายไปแล้วคนนึง สวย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  ขโมยมาโอ้ ขโมยไม่ได้พ่อ มันเก่งมากมันเก่งมาก
ที่มีความรู้
ขึ้นมาหนูมา ขึ้นมาหนูมา เจอ ไป ไป ว้า โดนยิงซ้ำ
และให้ของบางอย่างกับผม
มาต่อไปจะเป็นการเข้าช่วง
นะครับ
รีวิว
ผมจะมาจริง
ปืน
งั้นนายรีวิวเลยเราเสร็จสิ้นแล้ว
ๆไปเถอะ
ออกไปเลย
เราเหนื่อยแล้ว
ไม่พูดไว้
ออกไปเลย ไปใกล้
ที่นะครับ
ๆมา ตอนนี้พ่อออกมาแล้ว มา
หลังจากปฏิเสธออกไปเป็นครั้งที่สอง
อาจจะมีเสียงอะไรแทรกมาหน่อยนะครับ
ผมก็เดินหนีออกมาเลยครับ
เปิดทีวีอยู่
เพราะคิดว่าไม่ควรที่จะของอะไรกับคนแปลกหน้าแบบ
เมื่อกี้เรารีวิวปืนนี้ไปแล้วเนาะ
ความเชื่อของผมทั้งหมดมาก
ต่อไปนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมก็หันไปมองที่ศาลเจ้าอีกครั้ง ก็เห็นว่ายายแก่คนนั้น
ทำไมซื้อปืนไม่ได้
กำลังยืนส่งยิ้มมาให้ผม
อ๋อนี่จะรับปืน
บอกตรงๆว่ามันขนลุกมากๆแต่ผมก็พยายามจะไม่คิดอะไร
อ๋อ ซื้อแล้วกัน
จนผมขับรถออกมาจากศาลเจ้าได้สักพัก
เพื่อที่ให้คนดูดู ซื้อเพื่อคนดู
แต่ก็เดิน
อ่ะปืนนี้เดี๋ยวชื่ออะไร
จนแทบจะมองไม่เห็นนะครับ
อะไรชอฟิลชอฟิลผู้ปฏิวัติผู้ปฏิวัติชอฟิล ยิงสิ แล้วก็เป็นปืน150จริงๆเลย <laughs> ปืนกาก อ่ะต่อไปปืนพกอีกแล้ว ปืนที่ชอบมากตอนที่เพิ่งซื้อมา
ติดตรงไหน
เสียงดุดันจัด
ชิล
ทอดธนู
เกมเลยครับนั่นแหละไทยนี่ครับเป็นระดับในห้อง
อ๋อ ลืม
สี่คอมเป็นระบบ
แล้วก็ปืนนี้นะครับที่ผมซื้อมาอาจจะปืนที่ผมซื้อมาเนาะ
ดูแลบ้าน ติดต่อเจ้าของบ้านทันทีแถมยัง
ปืนทอง
แบบเรีย
นี่ ปืนโหดนะครับ นี่ปืนโหด
และในตอนนั้น
แต่ว่า ถ้าใครอยากได้ปืนโหดนะ
จึงจำเป็นต้องโทรไปบอกที่พักไว้ก่อน
ผมแนะนำให้
ว่าผมจะไปถึงช้า
ซื้อนี้ เลมิงตัน 4,000 บาทนะครับ
ไม่มีปัญหาอะไร ติดต่อไว้ก่อน ต้องทางเราไม่ แจ้งว่าห้อง
ต่อไปเป็นปืนยาวแล้วนะครับ
ครับ
อ่ะปืนนี้ปืนแรกผมซื้อ
นั่น เราได้ดีเลยครับ
ปืนนี้บรรจุได้2 นัด
ท่าทางที่พักแห่งนี้
เป็นลูกซองนะ
ครับ ในช่วงเวลา
ดูความแรงสิ
มากด้วย มันเป็น
ยิงโจรยิงม้ามันก่อน
ที่ผมที่จะลากมาใหม่ๆในซอยเล็กๆ
2 นัดตายโอเค ตายอยู่ จ้ะ
เลี้ยวเข้าไปอยู่ ใจหายเล็กน้อย อยู่ค่อนข้างลึกและเงียบกว่าที่ผมคิดเอาไว้มากเลยครับ
ต่อไป
และเมื่อผมไปถึง
ปืนนี้
ก็เห็นมีรถจอดอยู่แค่เพียงคันเดียว
โอ้ โห
ควร
เท่
ผมจอดรถและจัดการใส่กระเป๋าเดินทาง
มีนี่ไหมวะ
ก่อนที่จะไป ตรงเคาน์เตอร์
โอ้สมจริงมาก
ซึ่งเป็นเหมือนที่ที่ต่อที่
แสดงว่า
เตียงและมีหลังคาเตียงไว้เท่านั้น
โอ้ธนูนี่สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ
ก็มีพื้นที่เคาน์เตอร์เล็กๆที่ต้อนรับ
กดค้างแล้วยิงมันจะแรงขึ้นน่ะ
ก็ไม่ได้แต่งดูดีอะไร
ทำไมธนูมันดูกากๆวะ
เหมือนกับเป็นลูกจ้างทั่วไปเท่านั้น ไปทักทายกับ ทางรูปตัวแปลกๆก่อนจะกดเงินเก็บ เพียงกุญแจมา ก็
อุ้ยยิงระยะไกล
เป็นห้องพักที่อยู่ท้ายกับเป็นแถว ก็มี
ซึ่งเอาไปแกล้งเพื่อนได้นะครับถ้ายิงโดนผู้เล่นนะ
แต่ละห้อง
จะปากงี้นะครับแล้วมันก็จะหายไป
บรรยากาศตอนกลางคืน อาจจะยังไม่ได้เหมือนอะไร
มาปืนต่อไป
มากนัก ค่อนข้างเป็นแบบนี้ครับ
ปืนไหนแล้ว
เดินนะครับ
อ๋อปืนนี้
แบบนี้
ปืน มา 5 นัดเต็มเต็ม
แต่เปลี่ยนกลับไป ถึงแม้ผมจะงงๆเล็กน้อย
แล้วก็ปืน
แต่ก็พยายามที่จะไม่คิดอะไรมาก
นี่ ปืนที่ผมซื้อ
กุญแจเข้าห้องพัก
อันนี้ซื้อมา 2,500 นะ
ที่ห้องพัก
เป็นสไน
มองหน้า แต่คิดว่านอนไม่ได้
ถ้าเห็นตรงนั้นไหม
การวางกระเป๋า
อ่ะเล็งไปเห็นชัดเลย
เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำทันที ครับ
แต่ปืนนี้เนี่ย
ไม่รู้ตัว
ไม่แนะนำให้ใช้แบบสู้แบบ
สะดุ้งตื่นมาอีกครั้ง ก็เห็นว่าทีวีเปิดอยู่
สมมติ เจอ
แต่สายตาที่มัวเนีย
ไอ้เนี่ย ที่อยู่ข้างหน้าที่ผมเหยียบเนี่ย
และยังมองเห็นอะไรแบบเบลอของผมนั้น
เป็น โจรนะ
ก็เห็นว่ามีใครบางคนนั่งอยู่ที่โต๊ะ
ถ้าจะยิงเนี่ย แนะนำให้ใช้ปืนแบบมีครบที่เรามีอะนะ
กาแฟและ ไว้ ผมรีบสะบัดหัวขยี้ตา
ทำอย่างนี้ ยิง
เห็นมอง
จะโดน
ในจอ เท่านั้น
แนะนำว่าอย่ากดค้างนะ
คนนั่งอยู่
ถ้ากดค้างอ่ะ
และผ่านไป
เราจะยิงมั่วนะ
ก็ปรากฏ
แต่ว่า
อยู่แล้ว
สมมติ
ผมพยายามคิดว่าที่ตัวเองเห็น อาจจะจินตนาการที่ตัวเองก็ได้ และมันก็ทำให้ผมไม่สบายใจเท่าไหร่ ผมกลับไปนั่งที่เตียงและ
โอเค
เพื่อดูเวลา ตอนนั้นแค่ตี 1กว่าเองครับ แล้วจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันอยู่ข้างนอกห้อง
แนะนำให้อยู่ที่สูง
เป็นเสียงที่เหมือนกับคนจับกลุ่ม
ไม่ก็
พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน
หลบแบบเนี้ย หลบแบบหินน่ะ
ผมก็เลยลองแหกตาออกไปดู
ยิงไปเนี่ยสมมติตั้ง
ข้างนอกจริงๆ ตรงบริเวณลานที่นั่ง
แรงนะเนี่ย
ทางหอพักจัดเตรียมไว้ให้สำหรับ
แต่ว่าคลิปมันจะยาวสิ
มีโต๊ะและเก้าอี้ให้นั่งอยู่ประมาณ3ชุด
พอก่อนแค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย
ซึ่งกลุ่มคน